วัสดีด้วยนะครับ วันนี้นะผมผมจะมาแจก จี ที เอ ห้า Setting กันอีกแล้วนะ แต่รอบนี้คือผมจะมาแจกแบบดินน้ำมันสุดๆเลยนะเนี่ยผมให้เครดิตคนนี้เนาะ ผมทิ้งไว้ให้นะ นี่ตามคลิปนี้เลย นี่นะผม ดูภาพ
เดียเออเป็นเป็น
ดูดิ ที่ภาพดินน้ำมันจัดอะ มาดูกันว่าคอมผมเนี่ย
เหมือนไมน์คราฟ
มันจะเล่นได้ขนาดไหน มาดูกันดีกว่า อย่างแรกเลยผมจะสอนวิธีลงกันเลยนะครับ หลังจากที่โหลด เอ่อ จี ที เอ ห้า Setting ไปนะครับ ก็กด Edit ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ทำเหมือนคลิปเดิมนะครับผม คุมลงมาครับ คุมลงมาถึง Audio ตรงนี้ครับ นี่ครับ ถึง Audio ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาครับ กด Copy จากนั้นกด Windows R ขึ้นมาครับให้มีครับผม แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นครับผมเข้าไปที่ Citizen เอฟ เอ็กซ์ จากนั้นเจอ จี ที เอ ห้า Setting คลิกขวา แล้วกด Edit แล้วก็คุมครับ คุมถึงที่เราก๊อปมานะ Audio ตรงนี้นะ ถึงแค่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็คลิกขวา คลิกขวานะครับ แล้วก็กด Post Pass ไปนะครับ กดวางไปเลย จากนั้นก็กด Save ครับ ลงแค่นี้นะครับ คือ Setting อันนี้คือจะไม่โดนแบนนะครับ มันไม่ใช่ไฟล์เอ่อ Citizen นะครับ มันจะไม่โดนแบนนะอันนี้ รับประกันเลยไม่โดนแบนแน่นอน เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมครับผม นี่นะครับผม นี่ ไอ้เหี้ยมันก็ดินน้ำมันเกินไอ้สัส เฮ้ย แต่ผมแนะนำนะ ไม่เหมาะกับคนต่อยเท่าไหร่ มันอาจจะดูแบบเมาๆอ่ะ มันจะดูเมาๆนะ ออกมาดิ เฮ้ยแต่โมเดลอะไรน่าจะเหมือนเดิมนะ เพราะคาเทียเขากัน mod Citizen นะทุกคนนะ ลงได้แต่ mod ไอยูอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ ดูเครื่องบินดิ เป็นซากอะเครื่องบินอะ ดูดิ เครื่องบินแบบเป็นซากอะ ผมแนะนำนะ อย่าไปยุ่งกับกราฟิกนะครับผม ไม่งั้น setting จะหายนะครับ อย่าไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ไม่งั้น setting หาย โอ้ย ภาพดินน้ำมันร้อย บูทแน่นอน วาร์ปโชว์โอ้ย map ไม่โหลด แต่โคตัวโคตรโหลดไวนะ เดี๋ยวไม่โหลดอยู่แล้ว เฮ้ย นี่นะผมนี่ครับนี่คือแบบบูทจัด นี่ครับทุกคน นี่คือใกล้ๆคือมันไม่โหลดนะแต่เห็นอันยาแบบเนี้ยยายา ฮะ นี่คือบูทจริงๆนะทุกคนนะไม่มโนนะครับ แต่คอมมุมกลางแล้วไอเพชรก็ได้แค่นี้แหละนะ เดี๋ยวผมจะเห็นไหมเห็นไหมด้านล่างด้านล่างเห็นไหม ด้านล่างผมวิ่งให้ดู
เป็นดานี้
เห็นปะมันจะค่อยๆโหลดค่อยๆโหลดค่อยๆโหลด อันใกล้ๆมันจะไม่ค่อยโหลดมันจะโหลดอันไกลก่อนนะขอบสะพานเริ่มมา นี่ <laughs> เหมาะสำหรับคนคอมกากจริงๆนะอันนี้ แบบคอมกากแต่แบบเซิร์ฟที่ตัวเองเล่นมันลง mod ไม่ได้เพราะซีเส้นเนาะก็เหมาะเลยนะเดี๋ยวผมถ่ายแบบไม่อัดคลิปให้ดูว่า เอ พี เอส จะแต่ผมว่ามัน เอ พี เอส ไม่ค่อยต่างกันหรอกเพราะว่าการ์ดจอก็วิ่งร้อยเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจนะดูจากกราฟไอ เอ พี เอส ก็ได้ครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าคลิปมันจะกระตุกหรือเปล่าว่าการ์ดจอวิ่งร้อย โอเค ก็มาไม่เยอะหรอกมาแค่นี้แหละนะครับ มาแจกเฉยๆไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะครับคนอื่นหน้าอย่างนี้เลย หน้าอย่างเงี้ย เนี่ยครับเข้ามาเข้ามาใกล้ๆก็จะเป็นหน้าปกตินะครับ ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเห็นเป็นปกตินะครับเห็นปะ ใกล้ๆนี่ไม่ได้ต้องใกล้ๆ เนี่ยใกล้ๆ นะครับก็มีแค่นี้นะครับโชคดีครับทุกคน ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับโชคดีครับ ขอให้สนุกกับการเล่นนะครับ ไปเลยจู้